ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับเลขนาแตครับผมท่านผู้ชมเลขนาแตนาแตครับฝันเห็นอ้ายครับ ฝันเห็นอ้ายตาย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทั้งอำเภอตาลสุมเนาะครับเนาะมาติดตามตัวเลขกับนาแตครับผมนาแตเพิ่นมีโชคมีดวงเบิ้งครับเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนใหม่อีกใส่หญ้าเต็มเข้าไปเรื่อยๆครับผมเนาะแต่งเติมเข้าไปเฮ็ดกว้างขวางแห้งครับ พอดีกะ พอเดินทางมาหากันได้ครับผม โรคภัยไข้เจ็บสร้างซ่าเนี่ยพอเที่ยงกับฝ่าวเดินทางมาติดตามให้พอได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีดวง เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งกับนาแตเนาะครับว่างวดนี้เพิ่นฝันหรือยังฝันแล้วจะได้เลขจะได้ไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เสี่ยงโชคกันก็ลองไปฟังจากปากนาแตพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนาแตสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม
โอ้ยถือเลขหลายท่านผู้ชมมึงเอาโหลดเฮือนเพื่อนพุ่นนะต่อออกไปเรื่อยครับท่านผู้ชม
คอยแต่หัวนอน
ครับ
พอเที่ยงมากงวดนะพอได้มีได้ครับบัดนี้ถือเลขอีกต่อออกไปอีกครับนี่สิแล้วเนาะคนมีโชคมีดวงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้มาหลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะ มันช่วงระยะหนึ่งหันมันกะโรคภัยไข้เจ็บก็หลาย ก็ต่างคนต่างอันนี้เพิ่นก็เลยบ่สะดวก อีกอย่างเวียกงานเพิ่นก็หลายครับผม
งานนายบ่ได้อยู่
อืมครับ
จักเก็บบักพริกจักปลูกมัน
เทิงบักพริกเทิงปลูกมันบ่ครับ
จักเป็นหยังแหน่เป็นบุญ
โอ
โอ้ยเบิ่งแต่ลายประตูครับท่านผู้ชมเนาะลาย
้
เก็บบักพริกจักปลูกมันจัก
หงผงาด
ล็อกใส่กุญแจไว้เลย
เอาเงินอย่างเดียวได้เรา
เฮ็ดเทือนเฮ็ดซานจักเป็นหยังแหน่มีแต่เวียกบ่ได้อยู่ได้เซา
สองบานบานละหมื่นครับท่านผู้ชมเนาะ
ปลูกอิหยังสุดฮอดพุ่น
แม่นถ้าปลูกสุดฮอดพู้น
สุดพุ่นเลยบักพริกแม่
ฝันแล้วบ่นะแต่งวดนี้
โอ้ยฝันเห็นอ้าย
ฝันเห็นอ้าย
ผู้เพิ่นตายปีเดียวนี่ในเพิ่นตายมานี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ตายได้ปีหนึ่งแล้วบ่ครับ
ปีหนึ่งแล้วนี่
โอ้ครับผม บอกสู่ฟังนะครับ
ไปส่งสการยายนะมาว่าอันนี้ ยายพี่น้องกันนี่ล่ะอยู่พม่านะ ก็ได้ฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ ไปส่งสการยายเพิ่นอยู่กันกับยายนะแต่ยังเพิ่นอยู่มีชีวิตอยู่นั่น
ค่ะ
อยู่กันกับแม่ใหญ่นั่น
ค่ะ
บ้านนี้ก็ไปส่งสการเพิ่นมาคือฝันเห็นเพิ่น ฝันว่า อุ้มหลานเด่นอยู่ แล้วเพิ่นก็ได้เดเงินให้ เอาเงินเนี่ยไปซื้อขนมเพิ่นว่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่ออะไร บ่ต้องฝันเห็นเมื่อคืนนี่
โอ้แต่ตายไปเนี่ยกำลังฝันเห็น
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
เพิ่นตายไปจักปีแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
สิเข้า2 ปีเดือนตุลานี่นะ อันนั้นไปส่งสการยายต้องยุ่มกันน่ะฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนฝันว่า อุ้มหลานเด่นอยู่เพิ่นได้ย่างมาเอาเงินไปซื้อขนมเพิ่นว่าเพิ่นเอาเดเงินให้ แบ่งร้อย2ใบ เพิ่นเอาเงินให้
แบ่งร้อยสองใบ
โอ้ครับ
แบ่งร้อย 2ใบเพิ่นเดให้
อืม
บ้านข่อยก็ได้เดให้ หลานนั่น100ข่อยก็ได้ใส่เป๋าไป100
ครับ
เอาไปซื้อขนมกินนะว่าบ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อ
โอ้
แต่ว่าเรามักเด็กก็ได้หั่นนั่น
โอ้เพิ่นก็มาคือกัน
เรามักเด็กตอนเราสิตายเราถือเด็กได้เงิน 3-4 หมื่นพุ่นตัว
โอ
เออแม่นอยู่ค้รับผมยินข่าวอยู่
เรา ถือเด็กได้เงิน 3-4 หมื่นเราสิตายถือเด็ก3ตัว
โอ้ครับผมครับผมยินข่าวอยู่
3 ตัวก็ถือ 2ตัวก็ถือ
บ่ได้มาติดตาม
อันนี้มาเราสิมาบอกเด็กบ่ว่าบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ครับ
บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อเพิ่นแต่ตายมานี่เพิ่นแต่ไป ส่งสการแม่ใหญ่นำมาฝันเห็นเมื่อคืนนี้มาบอกเด็กบ่ว่าเรามักเด็กคือกัน
ครับครับเพิ่นก็มักเลขเนาะ
โอ้ยมักเด็กขนาด
แบ่งร้อยสองใบที่บ่
แบ่งร้อยสองใบแล้วดิให้เอาไปซื้อขนมแล้วว่า
สิเป็นเลขตัวไหนล่ะพ่อเทือง
บางคนก็ได้เอายัดใส่กระเป๋าไว้บาดนี้
อืมครับ
มันมาบอกเด็กบ่ว่าสิซื้ออันสองสิซื้อ2000นี่แหล้วข้อยว่า
2000
ก็อัน0110นี่ซื้ออยู่ว่าบัดงวดสิมานี่วันที่1นี่
ครับวันที่1มิถุนายนเนาะครับเนาะ
แม่น
อย่าว่าได้เนาะแต่10บอกแต่โดนมาแล้วยังออกเนาะ
ครับครับแม่นอยู่ครับ
สามารถเป็นไปได้เบิดล่ะครับท่านผู้ชม
ว่าอัน บ่เคยฝันเห็นเราจักเทื่อนะ
ครับ
มันไปส่งสการแม่ใหญ่นั่นที่เพิ่นอยู่นำกันนั่น
อายุเพิ่นหลายปานใดครับอายุเพิ่น
อายุตอนตายเพิ่นได้7ได้
69 ปี
69 ปี
69
69 ปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อายุเพิ่น 69
ถามเพื่อท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะถาม มาเขียนคอมเมนต์มาถามไปว่าเอาอยู่คนตายเสียหลายปานใดปัจจุบันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผมก็เลยถือโอกาสถาม
เพิ่นเสียปี
เพิ่นไปเลย
หนึ่ง
ครับเสียได้ปีหนึ่งเนาะ
เอาเงินแบ่งร้อยให้2ใบ
สองใบดีแบ่งหน่อยหาไปซื้อขนมแล้วว่า
มันก็จะมีหยังก็มีแต่ว่าเป็น20เท่านั้นแหล้วเนี่ย2 ใบเนาะกับ 00เท่านั้นเนาะ
กับ 00เท่านั้นเดียว แต่ 00บ่ว่าเพิ่นบอก
เออครับครับ
เพิ่นบอกเด็กบ่ข้อยว่า
00ก็โดนได้บ่ออกเนาะ
เพิ่นมาบอกเด็กบ่มันอันมักเด็กคือกันนะอันช่วงเพิ่นสิตายนั่นถือเด็กแล้วก็บ่โดนก็ตาย
ครับ
ถือเด็ก3ตัวก็ถือ2ตัวก็ถือได้เงิน30,000กว่า
ครับโอ้ บาดนี้อัน ผีเอื้อยที่มาบอกเลขถูกดีๆนั่น มาหาบ่ครับ
บ่ฝันเห็น
บ่ฝันเห็นเลย
บ่ฝันเห็นผู้ใหม่ว่านี่ฝันเห็นอ้ายว่านี่
ตอนนี้ อันนี้อ้ายเนาะ
อ้าย
โอ้เป็นอ้ายของผู้นั้นอีก
อ้ายของผู้นั้นอีก้
โอ ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าผู้เอื้อยนั่นตายก่อนผู้อ้ายตายรุ่น
ครับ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 ตายได้ปีหนึ่งเนาะ
ผู้ตายได้ปีหนึ่งผู้อ้ายนี่
ครับครับ กำลังมาฝันล่าสุดอายุ69เนาะครับ
แต่ว่า ฝันเห็นเมื่อคืน
อายุ69ปี
ไปส่งสการนั่นน้องแม่นะ
ครับครับ
น้องแม่มีนวลนั่น
ไปส่งสการนี่
น้องแม่ข่อยนี่ล่ะแล้วตาย
ไปอีหลีแม่นบ่
ไปหมู่บ้านนี่ส่งสการอยู่วัดคำว่า
โอ้
อืม
มาฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นผู้เพิ่นอยู่นำกันมัน
ครับ
หลานเพิ่นอยู่นำนะเราบ่มีลูกมีเมียได้ไปอยู่นำอยู่นำยายนั่นยายแล้วก็บ่มีไผลูกเต้าเพิ่นก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนละบ้านบัดเราก็อยู่เรือนเราบัดบ่มีไผอยู่นำก็ได้ไปอยู่นำลาวบัดนี้ข้อยไปส่งสการมาฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี้
ครับ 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 อืม
ทักสิบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อปีกว่าๆเกือบ 2ปีเนาะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
เพิ่นสิมาให้โชคบ่จักเนาะครับ
เพิ่ นว่ามาบอก
ก็น่าจะแม่นได้บ่าวแอม
ครับ
เด็กบ่ข้อยว่า
แม่นบ่เทื่องครับ
เพิ่นอาจจะมาให้โชคนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บอกเป็นตนเป็นตัวบ่ได้เนาะก็สิ
เราคือจัง
ครับครับ
เอาเงินเอาคำให้เป็นอันนี้
อัน มักเด็กอยู่ว่าผู้เทื่อข้อยว่าเราสิมาบอก
ผู้เพิ่นตายก็มักเล่นเลขแฮง <laughs> นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยมักเด็กนะ มักเด็กมักมัน ถือบ่ถือก็ซื้อซะหน้านั้นเรามักเด็ก
2000 ครับท่านผู้ชม
ครับ เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเนาะครับเนาะ
นั่นน่ะแต่เนาะ ก็จะเป็น 20กับ 00 เนาะ
ก็สิซื้อ นี่ละสิซื้อ00กับ20นี่ล่ะ
เพราะว่าเงินใบร้อยสองใบเนาะ
คันซื้อก็ดี
อืม
มันก็มีเท่านั้นตัว
ครับแม่นแม่น
เนาะของเด็กของเงินใบร้อยไว้ซื้อ
ครับ
แต่ว่าเราสิมาบอกเลขแล้วคือว่า
แม่นอยู่ครับ
เรามักเลขมา
เอาเฮาก็ต้องตามนะแต่แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผมมีโชคมีดวงเนาะเพิ่นมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยครับบ่ว่าจะงวดใดงวดใดคือกันแต่ว่าที่บ่ค่อยเห็นได้เอาคลิปลงช่วงหลังๆมาหนึ่งหันกะ ย้อนว่าโรคภัยไข้เจ็บนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเลยบ่ได้เดินทางมาเนาะบ่อยแอมเนาะ
ครับ
ต่างคนต่างกะเพิ่นกะย่านก็ธรรมดาล่ะครับเนาะเนี่ยเพิ่นอยู่ตรงไห้ตรงหน้าเพิ่นก็บ่อยากให้คนอื่นมาวุ่นวายมันก็แม่นเป็นเรื่องธรรมดา
อย่าดูโควิดบ่
ครับโควิดโควิดครับ
อยู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
แต่ว่าพอมันสร้างซ่าเนี่ยล่ะก็ไปมาหาสู่กันได้คือเก่าก็มาสอบถามไปติดตามเอาไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะไผมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ20กับ00เป็นบ่น่ะแต่
อ่า
20กับ00
20กับ00นี่ล่ะสิซื้อ
นำคักๆ2 ตัวนี้ละ
มาหา มันออกตัวของเพิ่นมาบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อผู้เพิ่นตายไปนี่
แต่10มันยังออกเนาะ00มันยังสิบ่ออกเนาะ
<laughs> แม่นพอเทื่องครับ
10 นี่บ่แม่น30 40ปีบ่ยังออก
ครับ
โอ้ย
แต่เลข00ก็เคยออกอยู่เด้
ก็เคยออก
00เคยออกแต่ว่ามันโดนได้ออกเนาะ
เคยออกอยู่
แต่ว่ากระโดนจังออกเท่านึงแต่ว่าก็ยังเห็นกว่าอัน10น่ะนะ
มันสิบอกอีก
ครับ
มันสิบอกอีกไปจัก 00 เนาะ
10 จากเท่าไรปีเขาก็เห็น
อืมครับครับ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาพอเที่ยงกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมนะแต่ก็บอกแล้วครับว่า20กับ00ไผมากก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่มากไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมนะแต่เพิ่นมีความฝันเพิ่นเคยฝันแม่นพอเที่ยงได้มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางของงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะมักกะจัดคัดไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนานคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะแต่ครับผมที่ให้ความฝันดีๆเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี
ซื้อเอา
ก็ลองเอาไปพิจารณาลองเอาไปเสี่ยงโชค
ครับ
ค่ะ
ลองไปอันนี้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดละให้ท่านผู้ชมได้ไปแคปหน้าจอเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับว่าเลขหน้าแต่ของงวดนี้จะเป็นตัวใดเนาะ กระทั่งเพิ่นบอกไว้ละครับ20กับ00แต่ยันท่านผู้ชม บ่ได้แคปหน้าจอก็เลยสิเขียนใส่สมุดให้ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเนาะข้างหน้าที่พอเที่ยงถ่ายท่านผู้ชมในเบิ่งนี่ก็เป็นให้มั่นของนาแต่ครับผม ให้เนื้อที่ของเพิ่นที่เพิ่นอยู่ตรงนี้ประมาณเกือบ100ไร่ครับผมเกือบ100ไร่ ครับตัวเลขของงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2565เนาะครับเป็นของสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมเนาะก็นาแต่เพิ่นก็บอกว่า20กับ00เด้อตัวเพิ่นมักแต่ว่า69นี่ก็เป็นตัวเลขอายุของคน พี่ชายของเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะครับเนาะ ไผมากก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเองครับลองเอาไปเสี่ยงโชคแล้วเอาแคปหน้าจอไปทะเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่แน่ตัวเลขที่นาแต่ให้มันอาจจะเป็นตัวเลขที่ไปตรงกันกับสำนักดังๆต่างๆที่เดินทางมาหาครูบาอาจารย์เพิ่นได้บอกได้กล่าวมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเองพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับ ไผมากระจัดคือพอเที่ยงบอกละครับคัดไก่เบิ้งความสนุกสนานเนาะครับเนาะพ่อน่ะแต่มีความฝันพ่อมาหากันได้พอเที่ยงกับฟ้าวมาครับผมฟ้าวมาติดตามให้ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะครับผมนะขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เฮงรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ของงวดวันที่1 มิถุนายนนี้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคน สวัสดีครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาทั้งอำเภอตาลสุมเนาะครับเนาะมาติดตามตัวเลขกับนาแต่ครับผมนาแต่เพิ่นมีโชคมีดวงเบิ้งครับเพิ่นได้เฮ็ดเฮือนใหม่อีกใส่หญ้าเต็มเข้าไปเรื่อยๆครับผมเนาะแต่งเติมเข้าไปเฮ็ดกว้างขวางแห้งครับ พอดีกะ พอเดินทางมาหากันได้ครับผม โรคภัยไข้เจ็บสร้างซ่าเนี่ยพอเที่ยงกับฝ่าวเดินทางมาติดตามให้พอได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีดวง เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งกับนาแต่เนาะครับว่างวดนี้เพิ่นฝันหรือยังฝันแล้วจะได้เลขตัวใดไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เสี่ยงโชคกันก็ลองไปฟังจากปากนาแต่พร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ